หิวอ่ะ อยากกินหมูทะจัง
เฮ้ยมีร้านแนะนำอยู่ใกล้คอนโดเองริมเลหมูกระทะแค่กิโลเมตรเดียวเองเราเดินไปยังได้เลยไปปะ
ไปดิปะ
เออไปดิ
ปะ
วันนี้นะพวกเราก็จะเดินทางกันโดยใช้รถมอเตอร์ไซค์นะคะเราก็จะแว้นๆกันไปเลยจ้า ตอนนี้เราถึงหน้าร้านแล้วนะจ้าแล้วก็เดินเข้าไปดูเลยจ้าว่าเขามีลายอาหารอะไรกันบ้างเราก็จะมาเริ่มกันที่ลายบุฟเฟ่อาหารเลยนะคะเขาจะมีเต้าหู้เนื้อปลาลูกชิ้นกุ้งกระดูกหมูหมักหมึกกรอบแล้วก็ปลาดอลลี่มาดูลายอาหารของกินเล่นกันเขามีทั้งไส้กรอกบะหมี่หยกยำอุ้ยมีหมูย่างไม้ด้วยแล้วเขาก็จะมีของทอดที่หลากหลายเลย เมนูหมูมีให้เลือกเยอะมาก มีทั้งหมูสามชั้นหมักนุ่ม หมูพริกไทยดำซี่โครงพริกไทยดำหูมีหมูญี่ปุ่นหมูเกาหลีมาเลยจ้า โห ยกประเทศมาเลยมั้งจ้าเนี่ย สายสุขภาพก็เลือกกันไปเลยจ้า มีทั้งผักทั้งเห็ดให้เลือก เหมือนยกสวนครัวมาไว้ที่นี่ ต่อมานะคะ น้ำจิ้มของเขาเนี่ย มีให้เลือกตั้ง3แบบ จะมีสุกี้หมูกระทะ แล้วก็จะเป็นซีฟู้ดนะคะแซ่บๆกันไปเลยอะโอ้ลายบุฟเฟ่ปิ้งย่างทะเลเผาของเขานะ มีทั้งกุ้งกั้งหมึกสดๆหูยยกเหมือนยกทะเลมาเลยอะ นี่มันดูสิ เมนูหอยของเขามีให้เลือกเยอะมากเลย มีทั้งหอยแมลงภู่หอยนางรมอุ้ยหอยนางรมของเขาสดมากเลยอะแล้วก็หอยคางนะทุกคน ว้าว ปูตัวใหญ่ๆบึ้มๆ ของชอบเลย ปลาตาใสๆก็มาคนอาหารของเขาเนี่ยไม่ต้องกลัวหมดเลยนะ เพราะเขาเติมให้เราตลอด ส่วนที่นั่งเนี่ยใครจะนั่งโซนไหนก็เลือกเลย เพราะเขาจะมีทั้งโซนที่ติดกับอาหารแล้วก็ติดริมทะเล นี่ทุกคนสายหวานไม่ต้องควรพลาดนะ เพราะเขาจะมีขนมหวานมีผลไม้ มีลอดช่องกะทิ แล้วก็จะมีพวกซาลาเปาขนมจีนท้ายเราก็มาล้างปากกันด้วยไอศครีมที่มีหลายรสชาติมาก อ้าวลืมไปเลยเขามีซุ้มให้ตำส้มตำเองด้วยเผ็ดๆก็ตำไปเลย แล้วเขาก็จะมีน้ำแบบ refill เราก็เลือกเลยว่าเราจะกินอะไร เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปกินกันก่อนนะทุกคน
มันใหญ่มาก
อันนี้เราก็กำลังจะลงนะคะ จะมีปูนี่จะเป็นปูตัวใหญ่ๆมากเลยค่ะอุ๊ยขาหายอะมีกั้งด้วยจ้าทุกคนนี่ เอาลงไปเลยจ้ามีหอยนางรมด้วยนะ ดูดิหอยนางรมเขาตัวใหญ่มากเลยอะสดอะ เอากุ้งขึ้นก่อน ทุกคนวันนี้นะเราก็จะมารีวิวหมูกระทะแล้วเขาก็จะมีแบบว่าเตาย่างแบบพวกอาหารซีฟู้ดด้วยนี่ อันนี้เราก็เลือกปูจ้าของชอบจ้าอ๋อ ปูจ้าของชอบเลยจ้าร้อนๆนะจ๊ะย่างไปก่อนน้องยังไม่สุกของเขาจะมีกั้งนะคะหยิบในเตาไปเลยจ้า ไม่ได้ใช้ที่คีบด้วยมีกุ้งจ้ากุ้งตัวใหญ่เลยจ้าวันนี้ก็จะเน้นกุ้งด้วยนะจ๊ะมีหอยมีหอยเอาหอยอยู่ไหนหอยอยู่นี่ นี่หอยนางรมตัวใหญ่ๆของเขาว่าเราลองชิมแล้วนะแบบ นี่ หกหมดเลยจ้า อร่อยกุ้งหอยเขาอ่ะ น่าจะเก็บมาจากทะเลสดๆเลยอ่ะ ต้องหอยตัวใหญ่มากอร่อย แล้วเป็นปลาหมึกอ่ะเขาจะหั่นมาแล้วนะทุกคนดูดิชิ้นใหญ่มากอุ้ย อร่อยมากแบบกินจ้าเขามากแต่ก็ยังไม่สุกเลย อร่อยอร่อยนี่กุ้ง
แบบ ชิ้นเบ้อเร่อเบ้อเร่อกันเลยทุกคนน้ำจิ้มเขานะก็จะมีทั้งหมด3รสชาติเลยทีเดียวน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มเผ็ดนะคะเราก็จะมาลองกันเลยทุกคนดูน้ำจิ้มแบบฉ่ำๆกันเลย หอมทั้งแบบกรอบยังกรุบๆเลยทุกคน ข้าวโพดต้มมีผักต่างๆนะข้าวโพดเขาแบบว่าเม็ดเบ้งๆเหลืองๆ สดๆกันเลยหวานๆ กรอบหวาน
อุ้ยหมูน่ากินจังเลยอ่ะเธอ
กินไหมชิ้น
กินดิอุ้ยฝั่งน้อง
ใหญ่มากเลยนะอุ้ยของเธอน่ากินจังเลยฉันขอกินปลาหมึกหน่อยนะ
เอาเลย
ว้าย
อะไรไม่รู้โยนยำไปหมดเลยอ่ะ
แบบเนื้อเด้งเด้งมาก
กรอบมาก
ขนมจีบเขาบอกว่าเด็ดยำเขาก็มีนะ
น่ากินอ่ะหมูเขานุ่มมากอ่ะละมุนเลยอ่ะ
ปลาหมึกเขาก็สดมากแบบกรอบมาก
เคยกินกุ้งไหมอ่ะอร่อยมากเลยนะ
หนอเราแกะให้เราหน่อยได้ไหมอ่ะ
ใช่ ได้
เขาอร่อยมากเลยนะ
โอ้ยอร่อยอร่อยอร่อยทุกอย่างอ่ะ
อร่อยอร่อยจริง
เนี่ยที่เนี่ยชื่อว่าร้านริมเลหมูกระทะเนี่ยอยู่ห่างจากคอนโดเราอ่ะแค่กิโลเมตรเดียวเองเมื่อกี้เราก็ขับมอไซค์กันมาแบบชิลๆเลยจ้าเนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่กี่โมงนะวันธรรมดาก็4 โมงเนาะ4 โมงถึง4 ทุ่มครึ่งนะคะถ้าเป็นวันหยุดอ่ะเขาจะเปิดประมาณบ่าย 2ถึง4 ทุ่มครึ่งอ่ะพี่ที่เนี่ยประมาณ
คนโตก็จะ259ส่วนเด็กต่ำกว่า10 ขวบก็159เท่านั้น
ถูกนะไม่ได้มีแค่หมูกระทะนะเขาอาจจะมีเป็นปิ้งย่างด้วยจะเป็นอาหารทะเลเลยปิ้งย่างด้วยอ่ะเขาจะคิดเตาเพิ่มละ89 บาทเติมถ่านฟรีจ้าปูจ้าปูแบบโอ้ยร้อนๆเลยจ้าอุ้ยหมูก็มา
หมูจ้า
นี่กินเลยจ้าเป่าย่าง
ร้อนจ้า ร้อนเนาะ
กินอยู่คนเดียวแหละ
ว่า
รีบกินนะถ้าใครมาศรีราชานะเราแนะนำที่นี่เลยเป็นร้านหมูกระทะเลหมูกระทะจะอยู่ติดทะเลมีอยู่ร้านเดียวเลยในศรีราชาที่แบบติดทะเลอ่ะคือแบบเด็ดมากใครแบบอยากจะมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราปักลิงก์ไว้ให้นะด้านล่างเลยมากันเยอะๆนะคะบ๊ายบาย